แหวนทองคำวงหนึ่งในแม่น้ำ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวของความสุขและความร่ำรวย มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ทำลายครอบครัวของเขาจนสิ้นซากคุณกล้าพอที่จะฟังเรื่องราวทั้งหมดไหมกดเล่นเลยแล้ว คุณจะรู้ว่าโชคลาภที่ได้มาอย่างง่ายดายอาจนำมาซึ่งหายนะที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต นี่คือเรื่องราวที่คุณขอ แสงแดดยามบ่ายแผดเผาไร่นา สมชายชาวนาผู้ยากไร้กำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน เหงื่อไหลอาบแก้ม เขาเดินไปที่แม่น้ำเพื่อล้างมือ น้ำเย็นชื่นใจ ทันใดนั้นสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง มันวาววับอยู่ใต้โคลน เขาเอื้อมมือลงไปหยิบ ความเย็นเฉียบของโลหะกระทบปลายนิ้ว มันคือแหวนทองคำวงใหญ่ หัวใจของสมชายเต้นระรัว ความรู้สึกประหลาดเข้าครอบงำ เขาไม่เคยเห็นทองคำมากมายขนาดนี้มาก่อน ความสุขแล่นผ่านกาย แต่ก็มีความรู้สึกบางอย่าง คล้ายความกังวลเล็กๆ เขาซ่อนแหวนไว้ในกระเป๋าเสื้อ รีบกลับบ้านด้วยใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ภรรยาของเขา สมศรีกำลังรออยู่ ลูกๆวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน สมชายเล่าเรื่องแหวนให้ภรรยาฟัง ดวงตาของสมศรีเบิกกว้างด้วยความตกใจ ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ จากนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าทั้งสอง พวกเขาตัดสินใจขายแหวน เงินที่ได้มามากมายเกินคาด ชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป พวกเขาซื้อที่ดินเพิ่ม สร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ลูกๆได้ไปโรงเรียนที่ดีกว่า ความสุขดูเหมือนจะล้นปรี่ แต่แล้วสิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น สมชายเริ่มนอนไม่หลับ เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ เสียงกระซิบเบาๆในความมืด บางครั้งเขาก็ได้ยินชื่อตัวเอง ภรรยาของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เธอดูกระวนกระวายมากขึ้น มักจะจ้องมองแหวนที่เก็บไว้ในตู้เซฟ ความโลภเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของพวกเขา พวกเขาเริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ เสียงหัวเราะในบ้านเริ่มจางหายไป ลูกๆสัมผัสได้ถึงความตึงเครียด พวกเขาเริ่มห่างเหินจากพ่อแม่ สมชายมองดูครอบครัวของเขา ความมั่งคั่งที่ได้มา กำลังกัดกินความสุขของพวกเขา คืนหนึ่งสมชายตื่นขึ้นมากลางดึก เขาได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องนั่งเล่น เป็นเสียงคล้ายการขูดขีดเบาๆ หัวใจของเขากระหน่ำเต้น เขาลุกขึ้นเดินไปอย่างช้าๆ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นร่างของสมศรี เธอกำลังนั่งอยู่บนพื้น มือของเธอกำลังขูดขีดผนังไม้ เล็บของเธอฉีกขาด เลือดซึมออกมาเล็กน้อย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง จ้องมองไปที่แหวนทองคำซึ่งวางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเธอ ใบหน้าของเธอซีดเผือด และมีรอยยิ้มที่น่าขนลุก สมชายรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว นี่ไม่ใช่ภรรยาที่เขารู้จัก ความกลัวเข้าเกาะกุมจิตใจ เขาพยายามเรียกชื่อเธอ แต่เสียงของเขาติดอยู่ในลำคอ สมศรีไม่ตอบสนอง เธอยังคงขูดผนังต่อไป ราวกับถูกบางสิ่งควบคุม เงาของแหวนทองคำดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้น ครอบงำห้องทั้งห้อง สมชายถอยหลังช้าๆ ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา สิ่งที่พวกเขาพบในแม่น้ำมันไม่ใช่แค่แหวนธรรมดา มันคือคำสาป สมชายถอยหลังไปอีกก้าว หัวใจของเขากำลังจะหลุดออกมาจากอก เขาเห็นบางอย่างในดวงตาของภรรยา มันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือความโลภอันมืดมิด มันไม่ใช่ดวงตาของสมศรีที่เขารัก ร่างของสมศรีสั่นเทา เสียงขูดผนังดังขึ้นอีก เล็บของเธอไม่เหลือแล้ว เลือดไหลอาบนิ้ว เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย สมชายอยากจะวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับแข็งทื่อ ทันใดนั้นประตูห้องนอนของลูกก็เปิดออก ลูกสาวคนเล็ก น้อย ยืนอยู่ที่หน้าประตู เธอมองภาพนั้นด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลอาบแก้ม พ่อ เธอกระซิบ เสียงนั้นทำให้สมศรีหยุดชะงัก เธอหันใบหน้าซีดเผือดมามอง รอยยิ้มอันน่าขนลุกยังคงอยู่ แต่ดวงตาของเธอมองมาที่ลูกสาว ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเย็นชา ไม่ใช่สายตาของแม่ สมชายรีบตรงไปหาลูก อุ้มเธอขึ้นมา เขาวิ่งกลับไปที่ห้องนอน ปิดประตูและล็อกกลอนแน่นหนา เสียงขูดผนังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับว่ามันกำลังจะพังกำแพงเข้ามา ลูกชายคนโต ต้อม ตื่นขึ้นมาด้วยความกลัว เกิดอะไรขึ้นครับพ่อ เขาสั่นเทา สมชายยกอดลูกทั้งสองไว้แน่น ตัวของเขาสั่นไปหมด ความมั่งคั่งที่ได้มา ตอนนี้กลายเป็นฝันร้ายที่กำลังตามหลอกหลอน เช้าวันรุ่งขึ้นสมศรีกลับมาเป็นปกติ แต่เธอจำอะไรไม่ได้เลย รอยเลือดบนนิ้วมือของเธอกลายเป็นปริศนา รอยขูดบนผนังเป็นหลักฐานที่น่าสะพรึงกลัว ชีวิตของพวกเขากลับสู่ความตึงเครียด สมชายและสมศรีแทบจะไม่คุยกัน สายตาของพวกเขามักจะจ้องมองไปที่แหวน มันอยู่ในตู้เซฟ เหมือนกับว่าแหวนกำลังเรียกหาพวกเขา เงินที่ได้มาเริ่มหมดไปอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองเริ่มประสบปัญหา สินค้าที่ซื้อมาถูกไฟไหม้ ที่ดินที่ซื้อมาถูกน้ำท่วม ความโชคร้ายถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ความสุขของพวกเขาถูกดูดกลืน แทนที่ด้วยความหวาดระแวงและอารมณ์โกรธ สมชายรู้แล้วว่าต้องทำอะไร แหวนวงนี้ต้องถูกกำจัด มันคือต้นตอของทุกปัญหา เขาตัดสินใจที่จะโยนมันกลับลงไปในแม่น้ำ ในคืนนั้นเมื่อทุกคนหลับหมดแล้ว สมชายเดินไปที่ตู้เซฟ หัวใจของเขาสั่นเทา มือของเขาเปิดตู้ แหวนทองคำส่องประกายเรืองรอง มันดูเหมือนมีชีวิต เหมือนมันกำลังจ้องมองเขาอยู่ ความรู้สึกบางอย่าง ความโลภมันกำลังกระซิบข้างหูเขา อย่าทิ้งมัน เราจะร่ำรวยกว่านี้ สมชายพยายามสลัดความคิดนั้นออกไป เขารีบคว้าแหวนไว้ ความเย็นของมันกัดกินฝ่ามือ ความรู้สึกเจ็บปวดแล่นผ่าน เขาเดินออกจากบ้านอย่างเงียบๆ มุ่งหน้าไปที่แม่น้ำ คืนนั้นมืดมิด ลมพัดแรง ต้นไม้เอนไปมาเหมือนกำลังเตือนเขา เงาของเขาดูเหมือนจะผิดปกติ ดูเหมือนมีเงาอีกอันหนึ่งติดตามมา เสียงฝีเท้าดังอยู่ข้างหลังเขา สมชายหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาหันกลับมาเดินต่อ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคอน มันคือเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากในน้ำ แม่น้ำดูเหมือนจะมืดมิดกว่าปกติ เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใต้ สมชายยืนอยู่ที่ริมฝั่ง กำแหวนแน่นในมือ เขากำลังจะปล่อยมันไป แต่แล้วก็มีเสียงดังมาจากในบ้าน เป็นเสียงกรีดร้อง เป็นเสียงของลูกๆ สมชายหยุดชะงัก เขาหันกลับไปมองบ้าน แสงไฟจากหน้าต่างสว่างขึ้น เขาได้ยินเสียงกรีดร้องอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของสมศรี อย่านะ เสียงเธอตะโกน สมชายตกใจสุดขีด เขาต้องกลับไปช่วยลูกๆ แต่ในตอนนั้นเอง มือของเขาก็รู้สึกชา เขาไม่สามารถขยับได้ นิ้วของเขากำแหวนแน่น ราวกับถูกพันธนาการ เสียงหัวเราะจากในแม่น้ำดังขึ้นอีก คราวนี้ดังกว่าเดิม เสียงที่เย็นเยือก สมชายรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดึงเขา ดึงเขาไปหาแม่น้ำ ตัวเขาเอนไปข้างหน้า ขาของเขาเริ่มก้าว ก้าวเข้าใกล้แม่น้ำไปทีละก้าว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาอยากจะวิ่งหนี แต่ร่างกายของเขากลับไม่เชื่อฟัง เสียงกรีดร้องจากบ้านค่อยๆห่างออกไป กลายเป็นเสียงสะอื้น สมชายมองเห็นบ้านของเขาจากไกลๆ เป็นภาพที่เศร้าสลด เขารู้สึกได้ถึงความชื้นของน้ำ เท้าของเขาแตะกับผิวน้ำ ความเย็นเฉียบเข้าครอบงำ แหวนทองคำในมือของเขา ส่องแสงเรืองรองในความมืด เงาของเขาที่สะท้อนในน้ำ ดูเหมือนจะไม่ใช่เงาของเขาคนเดียว มีบางอย่างที่กำลังพันรอบตัวเขาอยู่ สิ่งนั้นมีดวงตาที่ลุกวาว เหมือนมันกำลังยิ้มให้เขา และสมชายก็รู้สึกว่าตัวของเขากำลังถูกดึงลงไปใต้น้ำ อย่างช้าๆ และไร้การควบคุม น้ำเย็นเฉียบเข้าสู่ปอดของสมชาย ความเจ็บปวดแสนสาหัสแล่นไปทั่วร่าง ฟองอากาศสุดท้ายพุ่งออกจากปาก ตัวเขาจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด แรงดึงที่ไม่อาจต้านทานได้ฉุดรั้งเขาลงไป แสงจันทร์จากเบื้องบนริบหรี่ลง เขาพยายามที่จะดิ้นรน แต่ร่างกายของเขาไร้เรี่ยวแรง มือของเขายังกำแหวนแน่น ราวกับว่าแหวนเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้ว แล้วเขาก็ได้เห็นบางสิ่ง ร่างนั้นไม่ชัดเจน มันเป็นเงาดำทมิฬลอยอยู่ใต้น้ำ มันมีดวงตาสีแดงฉานสองดวง จ้องมองมาที่เขา ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความแค้นเคือง เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและเก่าแก่ เงาดำนั้นมีมือที่ยาวและเรียว มันพันรอบตัวเขา แล้วเงาดำก็ยิ้ม ยิ้มที่เผยให้เห็นฟันที่แหลมคม ในขณะเดียวกันนั้น เสียงกรีดร้องจากในบ้านก็เงียบไป สมศรีเดินออกมาจากห้องนอนลูก ใบหน้าของเธอยังคงซีดเซียว ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่มีความโลภอีกแล้ว มีแต่ความว่างเปล่า เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่แม่น้ำ มองเห็นเพียงความมืดมิด ในมือของเธอมีบางอย่าง เป็นตุ๊กตาผ้าของลูกสาวคนเล็ก เธอฉีกตุ๊กตานั้นออก อย่างช้าๆ อย่างไร้ความรู้สึก เสียงสะอื้นของลูกๆดังมาจากในห้อง ประตูถูกล็อกจากด้านนอก ต้อมพยายามเปิดประตู แต่ก็ไม่มีประโยชน์ น้อยร้องไห้ไม่หยุด แม่ไม่รักเราแล้ว เธอกระซิบ ใต้น้ำสมชายเริ่มมองเห็นภาพบางอย่าง มันเป็นภาพที่ฉายเข้ามาในหัวของเขา เป็นเรื่องราวของแหวน แหวนวงนี้ไม่ใช่แหวนธรรมดา มันคือเครื่องมือ เป็นสมบัติที่ถูกโยนลงน้ำโดยเจ้าของคนเก่า เพื่อกำจัดมัน แต่มันก็ยังคงอยู่ เฝ้ารอเหยื่อรายใหม่ คนที่จะถูกล่อลวงด้วยความมั่งคั่ง และต้องแลกด้วยชีวิตและความสุข เจ้าของคนเก่าต้องเสียสละครอบครัวของเขา เพื่อที่จะทิ้งแหวนนี้ไปได้ สมชายมองเห็นภาพสุดท้าย ชายคนหนึ่งถูกดึงลงสู่ก้นแม่น้ำ เหมือนกับที่เขากำลังเผชิญอยู่ เงาดำทมิฬนั้นคือวิญญาณของผู้ที่แหวนเคยดูดกลืน มันมีดวงตานับไม่ถ้วน ดวงตาของเหยื่อที่ผ่านมาทั้งหมด และมันต้องการครอบครัวของสมชาย เพื่อเป็นแหล่งพลังงานใหม่ สมชายเริ่มดิ้นรนอีกครั้ง เขาต้องทำอะไรบางอย่าง เขาไม่สามารถยอมให้ลูกๆและภรรยาต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้ได้ เขาต้องปล่อยแหวน เขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย พยายามคลายนิ้วที่แข็งทื่อ แต่มันไม่ยอม แหวนดูเหมือนจะดูดเลือดจากมือของเขา มันส่องแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆ แสงนั้นสว่างกว่าดวงจันทร์ แสงนั้นดูเหมือนจะดึงดูดสิ่งมีชีวิตอื่นๆในน้ำ พวกมันเริ่มเข้ามาใกล้ เป็นปลาที่มีตาแดงก่ำ เป็นงูน้ำที่มีขนาดมหึมา ทุกอย่างถูกดึงดูดด้วยพลังของแหวน และถูกควบคุมโดยเงาดำทมิฬ สมชายรู้สึกเหมือนตัวเขาถูกฉีกออกจากกัน ไม่ใช่ทางกายภาพ แต่เป็นทางจิตใจ ภาพของลูกๆที่หวาดกลัว ภาพของภรรยาที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ มันฉายยวนอยู่ในหัวของเขา เป็นความทรมานที่แท้จริง เงาดำทมิฬดึงเขาลงไปในความลึกที่มากขึ้น ที่ที่ความมืดมิดสมบูรณ์แบบ เขาได้ยินเสียงหัวเราะอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงหัวเราะของหลายๆคน เป็นเสียงหัวเราะที่ดูดกลืนความหวังของเขาไปหมดสิ้น แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบ เหนือผิวน้ำที่บ้านของเขา สมศรีเดินมาที่ห้องนอนของลูกๆ ใบหน้าของเธอไร้ความรู้สึก เธอถือมีดเล่มหนึ่งในมือ เสียงสะอื้นของลูกๆดังขึ้นอีกครั้ง และเสียงกรีดร้องของพวกเขา คราวนี้ดังกว่าครั้งไหนๆ แต่ครั้งนี้ ไม่มีใครที่จะเข้ามาช่วยได้อีกแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งบ้านและแม่น้ำ ยกเว้นเพียงเสียงเบาๆจากในน้ำ เสียงหัวเราะที่ยังคงดังอยู่ ในห้องนอนที่มืดมิด เสียงกรีดร้องของน้อยดังขึ้น ต้อมโอบกอดน้องสาวแน่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เขาพยายามปลอบใจ แต่เสียงของเขาก็สั่นเครือ พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าจากนอกประตู เสียงนั้นหยุดลง ตามด้วยความเงียบอันน่ากลัว หัวใจของต้อมเต้นรัว เขาได้ยินเสียงหายใจ เสียงหายใจที่หนักหน่วง มันไม่ใช่เสียงหายใจของแม่ จากนั้นเสียงก็มาถึง เสียงเล็บขูดกับประตู เสียงเล็บที่ฉีกขาดดังมาถึงพวกเขา ตามด้วยเสียงไม้ที่ค่อยๆแตก เหมือนกำลังถูกกัดกร่อน ต้อมเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นรอยร้าวเล็กๆที่ขอบประตู รอยร้าวเริ่มขยายใหญ่ขึ้น และประตูไม้ก็ยุบลง ไม่ได้ถูกพังด้วยแรงกระแทก แต่เหมือนถูกกัดกินจากภายใน ร่างของสมศรียืนอยู่หน้าประตู แสงจันทร์ส่องจากทางหน้าต่าง เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียว และดวงตาที่ไร้ซึ่งวิญญาณ เธอมองมาที่ลูกทั้งสอง รอยยิ้มอันน่าขนลุกยังคงอยู่บนใบหน้า ในมือของเธอมีมีดทำครัว ปลายมีดสะท้อนแสงจันทร์วาววับ เธอไม่ได้พูดอะไร แค่เดินเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าของเธอไร้ซึ่งความรู้สึก เหมือนหุ่นยนต์ที่กำลังเดินเข้ามา ต้อมดึงน้อยไปหลบหลังเตียง พวกเขาพยายามซ่อนตัว แต่ห้องเล็กๆนี้ไม่มีที่ให้หลบ กลิ่นของแม่เปลี่ยนไป ไม่ใช่กลิ่นของสบู่ แต่เป็นกลิ่นคาวและกลิ่นดิน เหมือนเธอเพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำ ความหนาวเย็นเข้าปกคลุมห้อง ความหนาวเย็นที่กัดกินไปถึงกระดูก เงาในห้องเริ่มเคลื่อนไหว เงาของตู้ เงาของเก้าอี้ พวกมันดูเหมือนจะยาวขึ้น และยื่นมือออกมาหาพวกเขา สมศรีหยุดยืนอยู่กลางห้อง เธอค่อยๆยกมือที่มีมีดขึ้น เธอมองไปที่น้อย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหิวโหย ต้อมรู้แล้ว เธอไม่ใช่แม่ของเขา สิ่งที่อยู่ในร่างของแม่ มันต้องการบางอย่างจากพวกเขา ความกลัวไม่ได้ทำให้เขาแข็งทื่ออีกต่อไป มันเปลี่ยนเป็นความโกรธ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องน้องสาว เขาเห็นสร้อยคอหินที่น้อยสวมอยู่ เป็นหินที่พวกเขาเก็บได้จากชายหาด เป็นของขวัญจากพ่อ หินนั้นดูเหมือนจะส่องประกายเรืองรองเล็กๆ ในความมืด ต้อมฉวยหินนั้นมา แม่ครับ ดูนี่ เขาร้อง สมศรีหยุดชะงัก ดวงตาที่ว่างเปล่าของเธอมองมาที่สร้อยคอ ต้อมเห็นความลังเลในดวงตาคู่นั้น เขาเห็นเงาของแม่ที่แท้จริง แต่แล้วความโลภก็กลับเข้ามาแทนที่ และไม่มีความรู้สึกใดๆก็กลับมา เธอเดินเข้ามาใกล้ขึ้น แหวน เธอพึมพำ เสียงนั้นเหมือนเสียงกระซิบที่เย็นเยือก แหวนอยู่ที่ไหน ต้อมเข้าใจแล้ว มันไม่ได้ต้องการเงิน มันต้องการครอบครัวของพวกเขา เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำหรับแหวน พ่อของเขาคงกำลังถูกทรมาน และแม่ของเขาถูกยึดร่าง ต้อมตัดสินใจ เขาต้องวิ่ง เขาต้องพาน้อยหนีไปให้ไกลที่สุด เขาคว้าน้อยขึ้นมา วิ่งตรงไปที่หน้าต่าง สมศรีหันไปอย่างรวดเร็ว เธอพุ่งตัวเข้ามาหา มีดในมือของเธอตวัดไปในอากาศ ต้อมกระโดดออกจากหน้าต่าง กระจกแตกละเอียด เศษแก้วบาดแขนของเขา เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย เขาวิ่งออกไป วิ่งไปในความมืดมิด วิ่งตรงไปยังแม่น้ำ ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น เสียงกรีดร้องของสมศรีดังไล่หลังมา เป็นเสียงกรีดร้องที่น่าขนลุก เป็นเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นเสียงหัวเราะปนความบ้าคลั่ง แสงจันทร์ส่องกระทบผืนน้ำ ดูเหมือนจะส่องประกายสีทอง ที่กลางแม่น้ำ ต้อมมองเห็น แหวนทองคำกำลังส่องแสงสว่างจ้า เหมือนเป็นดวงตาที่มองมาที่เขา แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของพ่อ ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ปนกับเสียงกรีดร้อง เป็นเสียงหัวเราะที่ไร้ซึ่งความสุข เสียงหัวเราะที่ทรมาน ต้อมหยุดวิ่ง เขาโอบกอดน้อยแน่น มองไปที่บ้าน เงาของสมศรีกำลังยืนอยู่ที่หน้าต่าง เงาที่ยาวขึ้น ยื่นมือออกมาหาพวกเขา เหมือนกับว่ามันกำลังเชิญชวน ให้พวกเขาลงไปที่แม่น้ำ ที่ที่ความมืดมิดรออยู่ ที่ที่ความร่ำรวยไม่เคยมีอยู่จริง มีแต่ความตายที่รอคอย อยู่ในหัวของเขา มาหาพ่อกับแม่สิลูก ที่นี่เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป น้อยกอดพี่ชายแน่น พี่ต้อมหนูกลัว ต้อมมองไปที่แม่น้ำ แสงสีทองจากแหวนยังคงส่องสว่าง เขาเห็นเงาของพ่อในแสงนั้น เงาที่บิดเบี้ยวและน่ากลัว เขาหันไปมองบ้าน เงาของสมศรียังคงยืนอยู่ที่หน้าต่าง เงาของเธอยาวขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนกำลังจะคลานลงมา ต้อมรู้สึกถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าจะไปทางไหน พวกเขาก็ไม่รอด ความโลภได้พรากทุกอย่างไปแล้ว และมันต้องการพวกเขาเป็นส่วนสุดท้าย แหวนมันต้องการวิญญาณของเด็กๆ เพื่อเติมเต็มพลังอำนาจ ต้อมหายใจเข้าลึกๆ เขาพาน้อยไปที่ริมแม่น้ำ ใกล้กับแสงสีทองที่เรืองรอง น้อยกรีดร้องด้วยความกลัว ไม่พี่ต้อมอย่า แต่ต้อมไม่ฟัง เขาค่อยๆวางน้องสาวลง เราจะไปอยู่กับพ่อกับแม่ เขาพูดเสียงแผ่วเบา แต่ในขณะเดียวกัน ในใจของเขา เขาตัดสินใจบางอย่าง เขาจะไม่มีวันปล่อยให้น้องสาวตกเป็นเหยื่อของมัน ต้อมกอดน้อยเป็นครั้งสุดท้าย เขาจูบน้องสาวที่หน้าผาก รักน้อยนะ เขากระซิบ แล้วเขาก็ปล่อยน้อย เขาวิ่งตรงเข้าไปในแม่น้ำ เขาไม่ได้วิ่งไปหาแสงของแหวน เขาวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ตรงเข้าไปในความมืดที่ไร้ซึ่งแสง เพื่อล่อให้มันตามเขาไป เสียงหัวเราะของพ่อและแม่ดังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง แสงของแหวนพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว เงาดำทมิฬโผล่ขึ้นมาจากน้ำ มือที่ยาวและเรียวคว้าจับตัวเขา ต้อมมองเห็นภาพสุดท้าย ภาพของน้องสาวของเขา ยืนอยู่ที่ริมน้ำ แล้วเธอก็หายไปในความมืดมิด เขาหลับตาลง เขาจะได้ไม่ต้องเห็นมัน เสียงกรีดร้องของเขาเงียบหายไปในสายน้ำ แสงสีทองจากแหวนก็ค่อยๆจางลง ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดและเงียบสงบ บนฝั่งแม่น้ำ มีเพียงเด็กหญิงคนหนึ่ง หลงทางอยู่กลางความมืด เธอเดินจากไปอย่างช้าๆ ทิ้งบ้านและแม่น้ำไว้ข้างหลัง ทิ้งแหวนทองคำและคำสาปที่เงียบสงบ รอคอยเหยื่อรายต่อไป